ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง One Two Go อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เราก็เปิดกล่องอีกแล้วนะครับ <laughs> มาดูความเกลือนะครับผมโอเค ก็วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง กล่องนี้เลย VALENTINE นะครับ 2023 นะจำนวน 1,000 กล่องครับผม มาดูกันว่า อันนี้เลย Heavy ปีกจะออกกี่ตัวนะครับกับ custom ปีกนะเป้าหมายมีแค่2ตัวนะ มาดูกันว่าเราจะได้กี่ใบครับผมแล้วก็อันนี้ด้วยเฮ้ยอันนี้สวย เนี่ยอันนี้ก็อยากได้นะ โอเค ก็ผมก็ได้ทำการ save ไปแล้วนะโหถ้ากดเอาออกนี่ใช้เวลานาน เราก็กดโหลดไปเลยครับ ครั้งละ70กว่ากล่องนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันน่าจะได้70กว่ากล่อง จะโหลดนานนิดนึงนะครับผม เราจะไปเปิดในเซิร์ฟ trade นะโอ้โหถ้าเปิดใน หน้าตัวละครนี่แบบ หลายชั่วโมงแน่ <laughs> นานจริงๆ โอเคครับ ก็ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคเราก็อย่ามัวเสียเวลากันได้เลยครับผมเราก็ไปดูกันเลยครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ trade แล้วนะครับผม ในโซน EU ครับผม เราเปิดตรงนี้แล้วกัน โอเคล็อตแรกครับผม มาดูกัน เราจะเปิดแบบต่อเนื่องเลยนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม Heavy Heavy เป้าหมายคือ Heavy ปีกนะครับกับ custom ปีกนะ มาดูกัน ยาวไปยาวไป โอเคครับก็หมดไปครับล็อตแรกยังไม่มานะครับเดี๋ยวผมดิสออกก่อน โอเคครับก็มาถึงล็อตที่2นะครับ มาดูกันว่ามันจะออกไหมไปครับ ยาวไปเลย โอเคครับ ก็จบไปครับล็อตที่2นะครับ ก็ยังไม่มานะครับผม โอเค โอเคครับผม ไปโหลดมาใหม่ โอเคครับ ก็มาถึงล็อตที่3นะครับ มาดูกันว่า มันจะมาไหม ไปครับ โอเคครับ ก็หมดไปครับล็อตที่3ก็ยังไม่มานะครับ ได้แต่เฮฟวี่ธรรมดาครับผม1ใบ โอเค โอเคครับ ก็มาถึงล็อตที่4นะครับ มาดูกันว่าล็อตนี้จะออกไหมเฮฟวี่ปีกกับคัสตอมปีกนะครับ ไปครับ โอเคครับ ก็หมดไปครับล็อตที่4ก็ยังไม่มานะครับผม โอเค ออกไปโหลดมาใหม่ครับ โอเคครับ ก็มาถึงล็อตที่5นะครับ มาดูกันว่ามันจะออกไหม โอเค ไปต่อครับผม ยาวๆไป เข้ามาผมแต่ไม่ครับ เข้ามาแต่ไม่ครับ โอเคครับ ก็หมดไปล็อตที่5นะครับ ก็ยังไม่โผล่นะครับสำหรับ custom ปีกกับ Heavy ปีกนะครับ โอเค ต่อครับผม โอเคครับ ก็มาถึงล็อตที่6นะครับ เรามาดูกันว่าจะออกไหม ไป โอเคครับ ก็หมดไปครับสำหรับล็อตที่ 6 โอเค ก็ไปดูล็อตต่อไปได้เลยครับ โอเคครับ ก็มาถึงล็อตที่ 7 นะครับ มาดูกันว่ามันจะออกไหม Heavy ปีกกับ Custom ปีกนะครับ ไป โอเคครับ ก็หมดไปครับสำหรับล็อตที่ 7 ก็ยังไม่มานะครับ ไม่มีวี่แววเลย <laughs> โอเค ไปดูล็อตต่อไปครับผม โอเคครับ ก็มาถึงล็อตที่ 8 นะครับ มาดูกันว่า Heavy ปีกกับเกาะเหล็กปีกจะมาไหม ไปครับ ยาวไปครับ ยาวไป กดจนมือหงิกแล้วครับ โอเคครับ ก็หมดไปครับสำหรับล็อตที่ 8 ก็ยังไม่มานะครับ โอเค โอเคครับ ก็มาถึงล็อตที่ 9 นะครับ มาดูกันว่ามันจะออกไหม ไปครับผม โอเคครับ ก็หมดไปสำหรับล็อตที่ 9 นะครับ โอเค ก็ไปดูกันต่อเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงล็อตที่ 10 นะครับ มาดูกันว่ามันจะมาไหม ไปครับ โอเคครับ ก็จบไปครับสำหรับล็อตที่ 10 นะครับ ก็ยังไม่มานะครับผม โอเค ก็ไปดูล็อตต่อไปได้เลยครับ โอเคครับ ก็มาถึงล็อตที่ 11 นะครับ มาดูกันว่าจะมาไหม ไปครับผม อ้าว เกาะเหล็กมาอีกแล้ว custom โอเคครับอีกมาครับผมหนึ่งตัวครับเลยสวยๆไปครับ โอเคครับ ก็จบไปครับสำหรับล็อตที่ 11 นะครับ เราก็ได้ custom ปีกมาแล้ว 1 ใบนะครับผม โอเคครับ ก็ไปดูล็อตต่อไปได้เลยครับ โอเคครับ ก็มาถึงล็อตที่ 12 นะครับ ก็มาดูกันว่าเกาะเหล็กปีกกับ heavy ปีกจะมาไหม ไปครับผมโอเคครับ ก็จบไปครับสำหรับล็อตที่ 12 นะครับ ก็ยังไม่มาครับผม ไปดูล็อตต่อไปได้เลยครับ โอเคครับ ก็มาถึงล็อตที่ 13 นะครับ เป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับผม มาดูกันว่าล็อตสุดท้ายลิ้นจะพันกันทำไมเนี่ย ล็อตสุดท้าย heavy ปีกกับ custom ปีกจะมาไหม ไปเปิดกันเลย let's go เปิดออกเลยครับผม โอเคครับ ก็จบไปครับสำหรับ กล่อง VALENTINE 2023 นะครับ เปิดไปทั้งหมด 1,000 กล่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยว่าได้อะไรบ้างนะครับ สำหรับแบบของดีๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเอาอีกตัวนึงมา โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาอีกตัวมันนึงมาแล้วนะครับผม ของที่ได้ก็ประมาณนี้เลยครับ <laughs> โคตรเกลือบอกเลย ได้ custom ปีกมา 1 ใบนะครับ แต่ heavy ปีกไม่มาครับผม แล้วก็ได้ heavy ธรรมดานะครับ ไม่มีปีกนะ มา 1 ใบ แล้วก็ กระเป๋า 400 โลนะครับ 1 ใบ แล้วก็ custom 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้มา 8 ใบนะครับสำหรับ skin custom ไม่มีปีกนะ โอเค ก็ของที่ดีที่สุดก็คือได้แค่นี้ครับผมสำหรับ 1,000 กล่องนะครับ ก็ลองไปคำนวณดูนะครับ เพื่อนๆว่า rate มันขนาดไหนครับ เปิดไป1,000 กล่องไม่ออกครับผม <laughs> rate น้อยมากครับผม เกลือจัด บอกเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย